รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
สวัสดีครับ นักเรียนทุกคนมาพบกับสื่อการสอนวิทยาการคำนวณโดยครูโสรสในการเรียน coding ผ่าน Plants versus Zombies กันอีกแล้วใน อี พี ที่ สิบเอ็ด กันแล้วครับ ใน อี พี ที่ สิบเอ็ด นั้นจะเป็นพืชชนิดไหน ไปดูกันเลยครับกับ สาม พืช หนึ่งครับผม Tall-nut ครับ เหมือนกับ potato ไหมครับ เหมือนกับวอลนัทไหมครับ แต่เปลี่ยนคำว่าวอลเป็น tall แปลว่าสูง แปลว่าเป็นกำแพง potato ที่สูงครับ ลูกพี่ใหญ่ของสายกำแพงนั่นเอง ค่าตัวของเขา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ค่อนข้างแพง แต่ recharge สิบแปด แอบนาน พลังป้องกันครับ พระเจ้าช่วย ห้า หลักครับ หนึ่งหมื่น และมากขึ้นเรื่อยๆ โคตรถึกที่สำคัญด้วยความเป็น Tall-nut มันสูงครับ พอมันสูงแล้วมันกันตัวบินได้ครับ ถ้าวอลนัทเนี่ยมันเตี้ยครับ แบบนี้ครับ พอมันเตี้ยมันกันพวกนกไม่ได้ หรือตัวที่บินขึ้นมาบนท้องฟ้าไม่ได้ ตัวนี้ครับกันได้หมดครับ เพราะมันสูงนั่นเองครับ แล้วก็เมื่อใส่ plant food ประเภท armor แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพลังป้องกันจะเพิ่มขึ้นเป็น สี่หมื่นสองพัน พระเจ้า สี่หมื่นสองพัน เกือบ ห้าหมื่น เรียกว่าดื้อสุดๆไปเลยครับสำหรับ Tall-nut ใช้ในการเล่นเกมที่เป็นการวางแผนกลยุทธ์สำหรับฉากที่ต้องยืดเยื้อมากๆ ต้องถ่วงเวลามาก Tall-nut ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีครับ Tall-nut นั้นเป็น Heavy Duty Wall Plant สามารถบล็อกซอมบี้ที่บินพวกนกพวกซอมบี้บินค้างคาวต่างๆได้ ดังนั้นจุดเด่นคือสามารถบล็อก Launch Imp ได้ครับ ตัวไหนบินมาก็ถือว่าติดกำแพงบนหมดครับ สมจะเป็น Tall-nut จริงๆ ตัวที่สองตัวถัดมาก็คือ Jalapeno ครับ เป็นพริกที่เผ็ดที่สุดในโลก เขาเรียกว่าพริก Jalapeno ครับ เห็นยูทูบเบอร์หลายๆคนเอามารีวิวแกล้งกันเหมือนกัน ค่าใช้จ่ายของเขาคือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ราคากลางๆ recharge สามสิบสาม นาที เกือบครึ่งนาทีถือว่านานครับ แต่ดู damage ครับ สองพัน ครับ แรงสุดจัดประหลัดยังไม่บอกครับ เพราะว่าเป็น area แบบเลนด้วยครับ ยิงทั้งเลน สองพัน ทั้งเลนครับ เรียกว่าคูณ สองพัน ไป หกบล็อกก็ หมื่นสองพัน เจ็ดบล็อกก็ หมื่นสี่พัน แปดบล็อกก็ หมื่นหกพัน ถ้าโดนทุกบล็อกก็คุ้มค่าน่าดูครับ ทีนี้เมื่อ boost ด้วย Family Plant Peppermint แล้วจะ damage กลายเป็น สี่พันสี่ร้อย เพิ่มความแรงขึ้นไปอีกครับ ส่วน ulti ใส่กัญชานั้นไม่ปรากฏนะครับ เพราะว่ามันใช้ครั้งเดียวทิ้งครับ มันวางปุ๊บแตกเลยครับ ก็คือมันมันไม่ทันจะ boost up กัญชาได้ครับ Jalapeno เนี่ยสามารถทำลายซอมบี้ได้ทั้งเลนครับ ใช้ครั้งเดียวใช้ทีเดียวเกิดเลยครับ คล้ายๆกับตัวนี้ครับ เป็นตระกูลเดียวกันคือ Cherry Bomb ครับ Cherry Bomb เนี่ยโจมตี เก้า ช่อง แต่ Jalapeno เนี่ยโจมตีทั้งแถว ก็แล้วแต่การใช้งานครับ หนึ่งไปแล้ว Tall-nuts สอง Jalapeno ตัวที่สามครับ นั่นคือ Pea Pod ตัวนี้ครูให้คะแนนเขาค่อนข้างสูงครับ คือให้คะแนนไปเลยครับ เก้ากะโหลกครับ จุดเด่นจุดด้อยของเขาอยู่ในตัวเดียวกัน จุดเด่นของเขาคืออะไร จุดด้อยของเขาคืออะไรไปดูกันเลยครับ ค่าใช้จ่ายในการซื้อครับคือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แสงอาทิตย์ ก็ถือว่าแพงพอสมควร แต่ครับ recharge สี่จุดห้า ถือว่าไม่เร็วมากนัก พลังป้องกันก็โคตรบางครับ สามร้อยเจ็ดสิบห้า นั่นเอง damage เบามากๆครับ สามสิบห้า โอ้โห นี่มันมดกัดหรือเปล่าเนี่ย ยิงตรงๆเหมือนถั่วธรรมดาครับ เฮ้ย เหมือนจะไม่มีอะไรดีเลย แถมยังแพงกว่าถั่วปกติด้วย เมื่อเราใส่ Family Plant Spearmint ความแรงก็เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า แต่จุดเด่นของเขาครับ เมื่อ boost ด้วยกัญชาเขายิงลูกใหญ่ทั้งหมด ห้า ลูกครับ และไม่พอครับ ตัวเขาเองครับ ถึงแม้ตัวเดียวจะอ่อนเป็นแค่ลูกเล็กถั่วเล็ก แต่เขาจะเห็นว่าด้านข้างเขาบรรจุได้อีกสองเพื่อน ซ้ายขวา และตรงข้างบนหัวเขาบรรจุได้อีกสองครับ เพื่อนบนและเพื่อนบนบน รวมกันตัวเขาด้วยบรรจุขั้นสุดยอด Pea Pod ได้ทั้งหมดคูณห้า เขาสามารถใส่ได้ห้าตัวในช่องเดียวครับ เมื่ออัปเกรดขั้นสูงสุดจะยิงทั้งหมด ห้า เม็ด ถือว่าเป็นการยิงที่แรงที่สุดในเกมแล้ว เพราะว่าอย่างตัวอย่างครับ Pea Shooter ยิงแค่หนึ่งเม็ด Repeater ยิงสองเม็ด ส่วน Spit Pea ยิงสองเม็ดหลังหนึ่งเม็ดหน้าครับ แล้วก็ Tree Pod เนี่ยเขายิงเม็ดเดียวแต่ยิงสามแถว ดังนั้นสูงสุดก็คือสามเม็ดนั่นแหละครับ แต่ Pea Pod เนี่ยยิงไปเลยครับ หนึ่งถึงห้า เม็ดแล้วแต่เราจะอัปเกรด ข้อดีของเขาคือยิงแรงมากๆ ถ้าอัปเกรดสมบูรณ์ห้าเท่า แต่ข้อเสียคือมันบางครับ พลังป้องกันมันไม่ได้คูณห้าไปด้วยดังนั้น ถ้าเกิดโดนจู่โจมแล้วก็เสียเงินห้าเท่านี่ครับมันบางมากพลังป้องกันแค่สามร้อยเจ็ดสิบห้า ถ้าโดนกัดแล้วก็แตกแน่นอนหรือโดนยกครับ ดังนั้นข้อดีข้อเสียอยู่ในตัวเดียวกันนะครับ ดังนั้นส่วนมากแล้วครูคิดว่ามันเหมาะสำหรับเกมระยะยาวครับ มันจะแรงมากๆ เวลาลุยบอสหรือทำ quest พิเศษครับ damage detail เนี่ยเขายิงปกตินะครับ แต่ลองคิดดูสิครับ ถ้าเกิดไปผ่าน Torchwood อะและอัปเกรดห้า มันยิงลูกไฟไปห้าลูกอะโอ้โห ใครหน้าไหนจะทนไหวครับ โคตรโหดเลยครับ แล้วก็ special ของเขาคือสามารถยิงไฟเนี่ยใน multiple planning ครับ คือยิ่งมีพวกมากยิ่งลากไปสู่นรกครับผม ก็หนึ่ง หนึ่ง Tall-nuts ใช่ไหมสอง Jalapeno แล้วก็สามก็คือ Tall-nuts ไปยังวะ จำไม่ได้หนึ่งสองสาม Tall-nuts ยังครับโอเคครับมีทั้งหมดสามตัวพร้อมแล้วไปดูการใช้งานจริงเลยครับว่ามันจะโหดขนาดไหน แทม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  เราเลือกฉากไหนดี เรามีเจเลเปโต้เราก็ต้องเลือกฉากที่มีน้ำแข็งใช่ไหมเอาฉากเมื่อกี้เราแพ้ไปแล้วนะครับแต่ไม่เป็นไรครับเราถือว่าเราสาธิตการใช้งานนะครับเป็นการสอนเรียน coding ผ่านเกม นวัตกรรมใหม่อีกแล้วครับพร้อมแล้วก็เลือกไปเลยครับพืชสองสามชนิดครับ boost เงินไปก่อน จากนั้นหนึ่งครับเราลอง Tall-nuts ก่อนแล้วเจเลเปโต้แล้วก็โอ้โห Pea Pod เรามาแบบพระเอกเลยครับ Pea Pod เรามาแบบพระเอกเลยหมายความว่ายังไงครับ หมายความว่าเขา boost up มาด้วยครับดังนั้นเราจะเห็นท่าใหญ่ๆของ Pea Pod ตรงนี้เขาบอกว่ายังไม่ครบ โอเคครับ ครบองค์แล้วก็ไปลุยเลยครับเฮ้ยลืมเอา Pea Pod มาบ้าไปแล้ว restart ใหม่ครับ อ่า จะเสียของไหมเนี่ย เมื่อกี้กดผิดครับขออีกทีครับ โอเคมา เออไม่เอาครับเอา Pea Pod นี่ครับ Pea Pod ครับผม แล้วถ้าติด boost อย่างนี้ก็ยิงห้าเม็ดโคตรแรงครับ ไปดูกันก่อนเลยครับตรงนี้ครับแรงมากๆครับ คำว่าโคตรเนี่ยไม่ใช่คำหยาบนะครับเป็นคำไทยครับแปลว่ามากครับผม โคตรล้านเอง Pea Pod ครับไป นี่ครับ boost โบะหนึ่งโบะสองโบะสามโบะสี่โบะห้านี่การ boost up ของเขาครับยิงไปห้าเม็ด ผ่าน สายใยกัญชาครับ ตรงนี้ขอถ่วงเวลาก่อนครับ เอาวอลนัทไปกินก่อน นี่ครับ เทียบไปดูครับ Tall-nuts กับวอลนัทอันไหนถึกกว่าครับ แล้วก็เผาด้วยเจเลปิโต้ครับแนวยาวไปเบี้ยงเดียวครับแตกทั้งเลนครับตรงนี้ครับ อย่างนี้พี่นก โดนไปดิห้าเม็ดหนึ่งสองหายไปเลยครับ Pea Pod นี่ช้าเร็วนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าเห็นไหมครับ แล้วถ้าเราอัปเกรด Tall-nuts ด้วยกัญชาจะเป็นแบบนี้ครับนี่ครับใส่หัวเกาะเหล็กเข้าไปโหดสุดเลยตรงนี้ขอเคลียร์ก่อนนะครับหนึ่งเลนแล้วก็เจเลปิโต้ครับ เนี่ยสองสามสี่ห้า ไปครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าครับ นี่ครับแล้วทีนี้ถ้าเกิดเราซ้อน stack มาเยอะๆเนี่ยมันจะยิงโหดครับแบบนี้ครับนี่ครับซ้อนเรื่อยๆครับ นี่ครับนี่ครับเงินก่อนรู้ก่อน รู้เงิน มันใช้พื้นที่น้อยนะครับเห็นไหมครับนี่ครับเขาจะไปซ้อนกันสองครับเดี๋ยวคุณจะซ้อนเลยครับนี่ซ้อนสามครับ นี่บูทเงินครับ นี่ครับ ซ้อนสี่ครับซ้อนนี่ครับซ้อนเรื่อยๆครับ นี่ครับ ซ้อนห้าครับ อัปเกรด full เป็นอย่างนี้ครับ ห้าเท่าครับ แรงขนาดไหนครับยิงห้าเมตรนะครับ ดูสิครับ และใช้พื้นที่บล็อกเดียวนะครับ สามารถเอาพื้นที่ไป adjust ปลูกพืชชนิดอื่นได้ด้วยครับ ถือว่าเป็นตัวที่โหดมาก ถ้าเกิดเราเงินมากพอนะครับ เพราะว่าค่าตัวแพงอยู่ ตรงนี้ขอเคลียร์พื้นที่ไปก่อนครับ จบแล้วครับ Pea Pod ใน อี พี นี้ เป็นไงครับ สนุกไหมครับ ถ้าสนุกกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจแล้วพบกันใหม่ใน อี พี ที่สิบสอง วันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ